ใหญ่ใหญ่ เก็บแปดดอกแล้ว นี่ยายสิพามาหาเห็ดผึ่งท่ามเถา เห็ดผึ่งท่ามก็คือเห็ดตับเต่า เมื่อวานนี่เห็นดอกเถาหลายอยู่ อันคิดว่ามันสิยังหลงเหลืออยู่ยายสิเอาไปเฮ็ดเสื้อ เอาไปเฮ็ดเสื้ออัน ปลูกไว้ทั้งอันทั้งเถียงหน้ายายพุ่นนะถ้าได้ ถ้าได้จักสองสามดอกก็สิเอามาเฮ็ดโหลดดอกมือนี่ เพราะว่าต้นหูลิงทั้งเทิงมันหลายอยู่ คิดว่าอัน มันเฮ็ดบ่ทันได้แล้วนะเมื่อวานนี่ทันได้เบิดซุหม่อง ก็เลยมาหาเล่มเบิง เห็ดผึ่งท่ามเทื่อมันมีอันดอกเถา มันก็สิเบิดแล้วล่ะพี่น้องมันก็ยั่งก็สิยั่งดอกเถานี่ล่ะ โอ้ยแม่นพอแล้วบ่ เด้พี่น้อง เห็นดอกเถาดอกนึงแล้ว นี่แม่ โอ้ยเถาพอดีเลย พอดีเถา ได้แล้วดอกนึงได้แล้วดอกนึง เฮ็ดเสื้อ ดอกนี้ดอกใหญ่ใหญ่ โอ้ยพอดีเลย เฮ็ดเสื้อเติมกันกับอันเมื่อวาน เมื่อวานยายก็เฮ็ดเสื้อใส่แล้ว ปลาหูลิงหน้ายาย มื้อนี้ยายก็มาหาเล่มเอาอีก แต่เธอไม่หลงเหลือจักดอกสองดอกพอตืมกันว่าสั่น ดอกนี้ยังนมๆอยู่พี่น้อง ยายบ่ได้เอามีดเขามานำ อุ้ย ถ้าประมามือนานเน่าทิ่ม ได้เห็ดไปเฮ็ดเสื้อแล้วพี่น้องสองดอก มอง เติมกับอันเก่าสามดอก เป็นห้าดอก เห็นดอกเถา มันบ่บ่ค่อยเห็นดอกถ้ามันบ่ได้ใหญ่ปานนี่ ถ้ามันใหญ่บานเป็นสี สีเหลืองปานนี่เราค่อยจังเห็น จักแม่นอีหยังบ่กัดโอ้ย หอยเดือกัดลมแอกแหลกพี่น้อง นี่หอยอันนี้ หอยเดือน้อย ลมแอกแหลกโอ้พอดีเอาไปเฮ็ดเสื้อ ได้เห็ดไปเฮ็ดเสื้อตืมกันดอกหนึ่งอีกแล้ว เอาไปเฮ็ดเสื้อโลด บ่พอสิแกงได้ดอกมันนุ่มแล้ว โอ้ยมื้อนี้ยายตั้งใจว่าสิเอา มาหาเล็มเห็ดไปเฮ็ดเสื้อแล้วได้อีหลีพี่น้อง พุ่นน่ะ เก็บแปดดอกแล้ว บีเห็ดเป็นตอนน้อยๆ เฮ็ดคือเก่าคือมื้อวานนี่ล่ะ เห็ดเฒ่าพี่น้องบ่พอสิได้ขายดอกยายนะ ยองแล้วก็คั่น คั่นให้มุนๆ เทน้ำใส่จักหน่อยก่อน คั่นจักบาทก่อนพี่น้อง เป็นตาคั่นดีดี เอเล่จังซี่ล่ะพี่น้อง เข้มข้น สดสด ยายก็สิเทน้ำใส่ อันนี้ก็คือต้นหูลิง ใส่เลาะเหงาหูลิงนี่แหละพี่น้องลองเบิ่ง ว่ามันสิเป็นจั่งใด โจกแก้วมาโจกหนึ่งอันละโจก แล้วสิใส่อันละโจก เคลียร์ขี้ดินผมเลย ขออนุญาตเด้อพี่น้องยายสิเอาขานี่ละยันขี้ดินใส่ ผมก็บ่อยากไหวละปวดเอวแล้ว อันนี้ยังบ่รู้ว่าสิเกิดบ่เกิดเด้อพี่น้อง เอาเสื้อเห็ดแบบสดๆมาใส่เลยล่ะ ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้งัวขี้ กล้วยก็บ่มีแล้วบ่ใส่ เพราะว่าดินหม้องนี้สมบูรณ์อยู่ดอกหากฝอยนี่หลาย หากฝอยขึ้นมากินใบไม้ เปื่อยลงใส่นี่หลายโพด ดินสมบูรณ์ดีอยู่ ดินอยู่หน้าคู่หน้า แต่เดี๋ยวหลุมแก้วหนึ่งพี่น้อง เอาดินถมดินที่ก้นขึ้นมานี่แหละถมลงไป ใบไม้ถมเลย อันนี้เป็นต้นหว้าได้พี่น้อง ต้นหว้า เห็ดต้นหว้าทางภาคเหนือเขาเจ้าออกดีดีเห็ดผึ่ง ท่ามเห็ดยุคะโอเห็ดผึ่งท่ามนี่ล่ะเห็ด ตับเต่านี่ล่ะ เหลืออยู่หน่อยๆซ้ำนี่ก็ได้สิสาดไปใต้ ใต้ห่มหว้านี่ล่ะพี่น้อง นี่ก็หูลิง นี่ก็ต้นหูลิง นี่ก็ต้นหว้ายายก็สิสาดไปเลย เพิดคัก เสร็จภารกิจแล้วมื้อนี้ เห็ดสิบดอกเอามาเฮ็ดเสื้อใส่น้ำคู่น้ำต้นหูลิง เบิดพอดี เบิดคุ ได้คุเขียวนี่หนึ่งพี่น้องเต็มนี่ละ มาเธอหนายายก็สิเฮ็ดต่อไปหั่นอีก เพราะว่าซุ่มทั้งหลังน่ะเฮ็ดมาเบิดแล้ว ต่อทั้งนี้บ่ทันได้เฮ็ดไป คันได้มาอีกจักสิบดอกก็เฮ็ดไปก็สิเบิดพอดีละทั่วพอดี มื้อนี้ก็มีเท่านี้สิ เมื่อบ้านกินข้าวก่อนสวยแล้วยายอยากข้าวแล้วเด้อบัดเด้อ